ครับสวัสดีครับ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับของ พี่บอลนะครับ ที่เรารู้จักกันนามของว่าปั้นควายเป็นคน วันนี้ก็วันที่เก้า ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเดินทาง ไปเพื่อตรวจโรคเมื่อตั้งเมื่อวานนะครับ ทุกท่านคงคงจะเครียด ก็ไม่ต่างจากผมเลย เราเครียดมาตั้งแต่เรื่องสอบข้อเขียน เอ่อ แล้วก็หลังจากนั้นก็ พอประกาศผล ขึ้นประกาศทุกคนก็แบบตื่นเต้น จนกระทั่งมา วิ่งว่ายน้ำ แล้วก็วิ่งสามสถานี ตอนเราพวกเราก็ลุ้นกันมากเลยว่าให้ลูกเราผ่าน ก็อาจจะคิดว่าเออสถาบันพี่บอลเนี่ยไม่ได้สอนในการว่ายน้ำสักเท่าไหร่ หรือไม่สอนวิ่งหรืออะไรแล้วแต่แต่ทุกคนก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วผมก็เชื่อว่าพี่บอลก็สอน ก็ ลูกผมก็ไม่ว่ายน้ำไม่เก่งเลย พอหลังจากเราผ่านหมด ทั้งสามด่านแล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะคงไม่เป็นไร มาเรื่องตรวจโรคอีกทุกคนก็วน ผมไปเจอผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับที่ว่าไม่ของเกี่ยวกับพี่บอลนะครับที่เป็นลูกน้องผมพักพวกผม ก็ ไปทำเลสิกมาหกหมื่น วิ่งในที่หนึ่ง ว่ายน้ำก็ต่ำต้นก็ไปทำหกหมื่น จริงว่าสามหมื่นห้าแต่ก็ว่า ไปทำเพื่อ ลูกเขาเรียน เรียนปริญญานะเรียน เขาก็อยากจะได้แบบ <coughs> ให้ลูกเขามาทางเนี้ย ดูคลิปของพี่พี่บัตพี่บัตอะไรแต่ที่เขาว่า คำความเปรียบเทียบว่า ถ้าคุณจบม หกแล้วเนี่ย ถ้าคุณเรียนปานกลาง คุณควรจะมาสอบตำรวจหรือจะเรียนต่อมหาวิทยาลัย ให้ไปคิดกันนะครับ วันนี้ ผมว่าทุกๆคนเครียดมากผมก็เครียด นะมันจะผ่านตัวโลกไม่จะตก เอ่อ สายตาไหม จะตกเรื่อง เอ่อ ส่วนมากทุกคนกังวลเรื่องสายตาจะตกบอดสีไหมจะตกอะไรไหมแล้วถึงที่เรานั่งเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วว่ามีสองช่วง แล้วเวลาเขาประกาศชื่อคนนู้นคนนี้ก็ไม่รู้ลูกเราหรือเปล่า นะ แต่วันนี้ ในทีมของ พี่บอลนะครับ ปั้นควายเป็นคนนะครับ ผมเชื่อแล้วก็ ในฐานะที่ว่าเป็นบทเก่าผ่านหมดครับ ผ่านหมดครับ ถ้าผ่านไม่หมดเนี่ยเขาจะต้องเรียกไปแต่ทุกคนมาตั้งแต่ ไอ้น้องชื่ออะไรที่ออกมาคนแรกอะที่เขาวิ่งที่หนึ่งอะ ชื่อคนแรกผมจำมันน้องน้องอะไรมาก็คือ แล้วก็มีบังเอิญมีเด็กคนหนึ่งที่ผมเซ็นชื่อให้เขา เซ็นเซ็นรับรองให้เขา เขาก็ออกมาแบบไม่ค่อยสบายใจว่าไม่ผ่านเรื่องระบอดสีอะไรแต่ผมเชื่อว่าผ่านไม่มีปัญหาครับ ผมเห็นวันนี้ผมเห็นอะไรอย่างหลายอย่างนะผมก็ไปนั่งไปเจอผู้ปกครองทุกๆท่านน่ะ ผมเชื่อว่าความความรักของพ่อคนที่เป็นพ่อเนี่ย ผมว่าวันนี้ผมที่ผมมองนะ ความรักของคนที่เป็นพ่อเนี่ยผมว่ามากกว่าแม่ ผมเห็นวันนี้คนที่เป็นพ่อไปเยอะมากกว่าแม่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่า คนที่เป็นพ่อเนี่ยอยากให้ลูกเข้มลูกเราอะเข้มแข็ง แต่ก็ ผมก็งงนะหลายๆอย่าง แต่วันนี้ก็ ผม เชื่อใน ความที่ว่า เคยเคยผ่านมาหลายสถานี นะครับแล้วก็ ลูกๆของทุกท่านผ่าน ผ่านหมดนะครับ รอวันอย่างเดียว คือรอวันที่สิบหกกรกฎาคม นะครับ แต่เรื่องสัมภาษณ์เลยไม่น่าจะมีปัญหา ลูกทุกท่านนะทำได้ แต่วันนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือ ผมเห็นพ่อแม่ทุกคนนะ ผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่แต่ผมคนเดียวที่รักลูก หลายท่านก็รักลูก ไม่ใช่เฉพาะ ของพี่บอล ทุกๆคนรักลูกหมดเลย ทำไมทุกคนอยาก หลายๆคนอยากให้ลูกเป็นตำรวจ ผมมาฟังหลายเรื่อง แต่สักวันหนึ่งผมจะทำคลิปเรื่องนี้ ให้ทุกท่านฟัง แต่ผมเชื่อแล้วว่ามันเป็นจริงเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ ทุกคนมีแววตามีความหวังมีความฝัน อยากให้ลูกผ่าน ด่านนี้ไปให้ได้ แล้วผมก็บอกเขาว่าไม่มีหรอกครับที่ว่า วิ่งเส้นเสียตังค์ไม่มี ไม่มี ผมพูดกับประชาชนทั่วไป ว่าลูกคุณมาได้ขนาดนั้นไม่มีครับไม่มีรับรองได้ เขาก็ไม่ค่อยสบายใจหลายคนแต่เขาเชื่อ ในสิ่งอย่างหนึ่งว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่วัดดวงแล้ว เขาจะอ้อมโก อ้าแขนอ้อมกอดคุณแล้วว่าคุณควรจะเป็นตำรวจหรือเปล่า วาสนาคุณได้เป็นตำรวจไหม ในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้ ในงวดนี้ ถึง แม้ว่าคุณได้ตัวสำรอง แต่ก็ รับรองได้ว่า คุณไหนเป็นตัวจริง เพราะตอนนี้เหลือสามร้อยสี่สิบห้าคน ยังเหลือตัวประวัตินะครับ ยังเหลือตรวจโรค นะครับ ทุกคนที่ได้ห้าร้อยกว่ามีสิทธิ์ที่เป็นตัวจริงนั้นถึงแม้ว่าเราจะได้เป็นตัวจริงเราก็ยังมีพลัดได้ นะครับ นะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ของซุปเปอร์บอล นะครับของบ้านควายเป็นคนของน้องบอลนะ ลูกบอลนะ ผมเชื่อว่าทุกท่านทุกครอบครัวผ่าน ผมเห็นแววตาเด็กแต่คนที่ออกมาแล้วไม่มีปัญหาเลยครับแล้วไม่มีการเรียก และที่สำคัญคือ นี่คือไม่อยากพูดเลยครับไม่มีการเรียกตรวจซ้ำ ซึ่งที่ผมศึกษามาแล้ว ผมกล้าพูดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทุกคนผ่าน แล้ววัน สัมภาษณ์ ท่านไม่ต้องกลัวอะไรมาก รับรองนะครับ ผมยินดีล่วงหน้ากับผู้ปกครองท่าน ยินดีด้วยครับ ที่ลูกหลานเรา ได้เป็นตำรวจ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากให้รับผล บำเพ็ญประโยชน์แก่ประชาชนดำรงตนด้วยธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตครับขอบคุณนะครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. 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 ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่ เปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.